อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
ครับ
อืม
ะ
สวัสดีปอกลเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางของปอกลเช่นเคยครับพี่ครับผม อืมเห็นว่า คือว่างวดที่แล้วเป็นยังไงพ่อเมื่อที่แล้วบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
เออสิแม่นที่ลืม
บ่ได้มา
ลืมมา
เจ้าลืมมาบ่
เออ ลืมมาอืมเป็นยังไงพ่องวดนี้ฝันว่าจังไง
วันนี้ฝันว่าหนูติดติดกับ
หืม
ไปห่างกลับบ่
ห่างกับหนูติดกับอะ
หนู
เขาเฮ็ดเดียวสามตัว
ฮะ
หนูเขาทีเดียวสามตัว
สามตัว
โอ
โอ
ใช่ล่ะ
้
้เสียง
มาใส่บ่
อืม
งัวพี่น้อง
ไงระบาดนี่
เสียงง่วงบาดนี้
งัวเอิ้น
อืม
มันยันไปหาอ้อยนะ
โอ้เอาพวกพุ่นห้องอยู่พุ่นเอาข้างทางมัน
อะไรไปดอกมันอยู่พี่มันอยู่พี่
เออเออลูกมันดอก
บรรยากาศพี่น้อง
นั่นแหละ
เอาคำว่ากลับนี่จังแม่นจังเฮ็ดจังไดพอกลับนี่
กับหางหนูที่เขาขายตลาดนะกับเล็กไหม
โอ้
โอ้
ไปหาหนูน้ำไห้น้ำหน้านี่บ่แม่โอ้พอ
เออมันไม่ได้ไปห่างเด้ห่างคือยังห่างอยู่หมองนอนอยู่นี่แหละ
อืม
โอ
โอ้
้
ว่ามันกลับ
มันเข่า
ว่ามันกลับสมัยเก่า
บ่เข่าแค่เขาเอากูคือออกแล้วอะยังยังเบิ่งไงยังอีกก็จับเลขขาดเบิดทั้งสามตัวขาเบิด
ตายเลย
ตายเลย
หนูเขา
อืม
ไอ้กล่องกับดัก
อืมแม่น
เออ
ครับ
แนวดักหนู
เออแนวดักหนูกล่องดักหนูครับพี่ครับ
อืม แม่น
กองดักหนู
อ่า
หมู่หมู่ก่อนนั่นก็ก็ไปก็ก็เข้าก็ขายกัน แต่ว่าชุดหลังนี่มันเข้าเทียเดียวสามตัวนะ
เขาที่เดียวสามตัว
เล่นนับสามตัวเนี่ยเล่นนับเบิ่งมีสิบตัวพอดี
เอ้า มันเป็นไง
อืม
โอ้เห็นว่า เขาเท่าแรกก็ไปจามก็ได้ตัวหนึงที่ว่า
ที่แรกเขาเจ้าว่าเขาจักตัวบ่รู้คือกันแล้วว่า
เท่
แล้วว่าเขาสุดท้ายมันเขาสามตัวเลย
โอ
อืม้
บัดนี้เลยมันนับรวมกันมีสิบตัวบัดนี้
โอ้ทั้งหมด
อืม
บางเบิดนั่นล่ะ
เอา
ตายเบิดทั้งสิบตัว
ตายมันสิบตัว
แต่ว่าทุดท้ายนี่สามตัวเลย
สุดท้ายสามตัวสว่าเลขบัดนี้เลยไปเบิ่งในความฝันในบัดนี้
อืมเอา
ในความฝันมันมีห้าเจ็ดให้เจ็ดห้าแล้วก็สามห้าไม่เท่านั้นนะ
ทำไรฟันบ่พ่อ
ไปเบิ่งกันเลยยังสอบมาเลยเบิ่งทำทำนายฝัน
อ๋อ
ฝันเห็นหนู
อืม ฝันเห็นหนู
แต่ว่าหนูมันตายแล้วดิพ่อ
อืม ขาตายล่ะวันนี้เลขฝันเห็นหนูมันมีอาหารแต่วันบ่
ไม่ศูนย์บ่
อืม
มีศูนย์บัดนี้
เออ
นั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
โอ้มันที่บ่มาตัวเก่าบ่พอ
จักแล้วล่ะ
เขาเทีเดียวสามตัวไหม
อืม
เอาสามตัวเลย
ตายเพราะแดงแสง
เออ เออ ตายขาตายเบิดเองแสงไหม
อืม ก็ตายแล้วมันมันนับร่วมกันแล้วเป็นสิบตัวอย่างนี้นะ
อื มอ้าวแสดงว่ามันมาแล้วศูนย์แมันบ่
อืม
อาจจะเป็นได้เด้
หนูหนึ่งบ่
อืม
หนูหนูหยังหนูหนูหยัง
หนูหนึ่งอีกเด้
อืมจักแล้ว
หนู
หนูก็สิหนึ่งคนแล้วเนาะ
แต่ว่าพวกนี้ต้นไม้ฝันมันมีเท่านั้นนะมีเจ็ดหา
อ๋อ
หนูเป็น
ห้าเจ็ดนี่ล่ะกับกับสามหา
โอ้แต่ถ้าแต่ว่าเขาทำนายฝันว่ามันมีเจ็ดหาหาเจ็ด
เบิ่งแล้วมันมี
เฮาตีเอาตามตัวหนูหรือเป็นหยังล่ะพ่อ
แล้วแต่พอไหวว่าเด้อ
เออ ตีเอาตามตัวหนูนี่ หนูมันก็หนึ่งเนาะ
อืม
สามมันก็สามอยู่แล้ว
นึกว่าตีเลขบ่คิ้วยังว่าตีเอาฝันจังซี่ล่ะ
อืม
หนึ่งศูนย์สามน่ะ
เออ ก็สิบอยู่แล้วเนาะ
อ่ะก็มีอยู่แล้ว
รวมแล้วได้สิบอยู่แล้วไหม
รวมแล้วก็เลย10
เนาะ คันสิว่าสันว่า
เออหนึ่งศูนย์สาม
แต่ว่าอันนั้นอันเจ็ดตัวที่แรกนี่บ่ปรากฏเห็นมันบ่พอ
บ่ปรากฏเห็นระหว่าง
ไม่เห็นสามตัวสุดท้ายนี่
เออเออแม่น
มันเข้าพร้อมกันสามตัวเลย
แม่นเข้าไปกันเลยขามันเบิดทั้งสามล่ะ
ขามาทั้งสาม
เออ บัดนี้เลยมาร่วมกันก็เลยมี10 ตัว
อ่า โอ
อื้
พี่น้อง
นี่นะ
มสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม
อ่า
หรือว่ากลับไปกลับมาอยู่หัน
นั่นล่ะ
เออ
อืม
อืม
ใส่กลับใส่เลยเตี้ย
เออใส่กลับเด้
นึกว่าจะให้ตีตีว่าเป็น <laughs> อะไรเนี่ย
โอ
แต่ว่าเบิ่งทำนายฝันมันมีแค่
้
อืม
มีตัวไหนพอ
เจ็ดหาห้าเจ็ดนี่ล่ะกับ
โอ้
อ่า
กับสามหานะ
ครับ
อ่าในทำนายฝัน
นั่น
อืม
พอคนไปเบิ่งมีสามหากับเจ็ดหา
อืม
อืมนั่นล่ะ
แต่ว่าคันคันเขาตีตามเลขตัวตรงๆเลยมันก็มีสามหนึ่งศูนย์มันว่าล่ะ
อ่า อ่าหนูก็คือหนูเนาะ
เออหนูก็คือหนูเนาะ
หนูคือหนูว่า
หนูก็คือหนู
เออ
อืม
เออคันเขาตีตามตรงๆตีตามความฝันเลยไปไหนบอกไปเอาทำนายมาใส่นะครับเนาะอืม
บ่ละ
อ่า
แต่ว่าพอพอกดไปเบิ้งไว้คือเจ็ดห้าห้าเจ็ด
แม่น
อ่าเอาไปนํเนาะอืม
ขอปากกาเสีย
เป็นกับกับสามหาหาสามล่ะ
อืม เออ
พอมีสม
อืมเอา
ของคนได้สี่นาที
ครับผม
ตัวใดก็คือ
โอ้แนวทางของพ่อกลนะพี่น้องเพิ่นฝัน
หนึ่งศูนย์สาม
อืม
ฝันตรงวัดเนาะพ่อเนาะ
เอาฝันว่าสองสามมื้อขึ้นหลังนี่
โอ้วางไว้ไว้ตัวนี้
โอ้ไม่ไม่ตัวนี้ก่อนทีมงานสิมาตัวนี้
โอ้
แม่น
ถ้าได้กันเจ็ดสามหาแล้วพอ
อืม เออ
สามตัวนั่น
อืม
ฮะเจ็ดสามห้า
เอาทำนายฝันมีเจ็ดหาครับสามหาไหม
โอ้เอา
อืมนั่นละ
เออ
เจ็ด
อืม
สามห้า
เอาสามตัวได้บาทนี่เห็นบ่หนูก็ตายสามตัวนี่
สามตัวเลยบาทนี่ตาเด่น เออ หนูก็ตายอีกสามตัวอีก
เอา
เอา
มาร่วมกันแล้วมันเลยเป็นสิบตัวจังซี่นะ
เออ
อ่า นี่
เริ่ม
สิบตัวกับมันมีอยู่นี่เนาะหนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์นี่
เออ อืม เออ
นั่นล่ะไม่เขียนอะไรก็
เออ
ก็ฝัน
โอ้ย
แต่ว่าขาตายหมดมันบ่พอ
ตายหมด
ปาดโอ้พี่น้อง ตายเรียบแล้วว่าซั่นน่ะ
อะไรเรียก
อืม มีเจ็ดห้าอันบ่
หาปอกปากกาพี่น้องนี่
มีเจ็ดห้า
เคาะแป้งพร้อมมัน
มีสามห้าอ่าตัดไว้ให้เบิดแต่ว่า FC ไปตัดเอาครั้งหนึ่งครับ FC ครับผม อืม เพราะว่าตัดไว้ซ้ำนี่เจ็ดสามคือบ่ตัดล่ะอืมเอาตัดไว้เนี่ย
อืมฝันหน่อยๆติพอ
ฝันหน่อยๆบัดนี้
ฝัน นะ
เลขตัวนี้มันมาตรงกับนั่นได้บัด
ตรงครับอะไรพอ
ก็พูดมาเลย ปูหนองงูเหลี่ยม
เอา
เขาเจ้าเอามาขึ้นเขาเจ้าไป
ฮะ
อยู่บ้านเฮานี่บ่พ่อ
ไปเสี่ยงเอา
เขาเจะเปลวเลข
อยู่บ้านเฮานี่
อืมเขาจะเสี่ยงเอา
เสียงยังไง
เบิ่งเบิ่งยกยกพา
โอ้
ยกพานี่
เขาเจะไปอธิษฐาน
เลยมันเลยมาถือกันกับตัวนี่แม่พอไหว
ตัวนี้พ่อตัวนี้
เลขสามตัวนี่ เออ นี่นี่ละแต่ว่าต้องเป็นหาอยู่อยู่พี่เนี่ย
โอ้
เออ
หาหลักร้อย
เออ
อันนี้อยู่หลักหลัง
เออ
ห้าเจ็ดสาม
ห้าสามเจ็ด
โอ้ห้าสามเจ็ด
โอ้ของเพิ่นหาสามเจ็ด
เออมันมาตรงกับตัวนี้
อันนี้เขาก็ตกกลับตัว
เบิ่งเออเบิ่งมาเคลื่อนเนี่ยเบิ่งมาเคลื่อนเนี่ย
เจ็ดสามห้าโอ้
เอ้าคือว่าตรงกับเลขกูฝันเห็น
โอ
เห็นเห็นหนู้แท้มา
โอ
โอ้เขาเจ้าเป็นเสียงเด็กตัวนี้
้
เขาเจ้าเสียงเลขตัวนี้
อธิษฐานจิตอันยกพระ
ยกพระยกพระยกพระพญานาคเออแม่น
ให้นักให้เบา โอ้
เอาละเพิ่งเอาลักลักลักสิบก่อน
อ่ะ
ลักสิบก็ลักไหลลงมาลงตั้งแต่ศูนย์ถึงสาม
อืม
โอ
อืม
เลยมาอยู่สามนี่
้ โอ้เขาเจ้าเสียงเอาบาดไม่ไม่ตรงกับเลขความฝัน
แม่นนั่นล่ะ
อ
เอา
อืม
แต่ว่าตรงกันคักแท้เลยเนาะ
ืม
อืมครับผม
อืมเอาไม่แน่พี่น้องเนาะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับ อืม
อ่า
อาจจะเป็นไปได้เห็นบ่ล่ะ
อาจเป็นไปได้
อืม เพราะว่าเลขตรงกัน
ครับผม
อืม แต่ว่าตัวพ่อมากนี่
อืม
มากตัวที่ว่า
ว่าฝันเห็นหนูนี่แหล้วเออเจ็ดนี่แหล้วเลขสามตัวนี่
วันเห็นนู้นแล้วมัน เออมัน มันถึกสามตัวพอดีวะดิ
เจ็ดห้าสามขาดสามตัวพอดี
ครับผม
ไปสั่งแล้วเมื่อเช้าก็
อืม
โอ
เลย
้
โอ้
เอาอีหลีวันนี้เขาเขาบ่มีถ้วยก็เลยก็เลยว่ามึงค่อยไปเอาเฮียนพอเอาซั่น
อืม โอ
โอ้
ครับผมอืม
้ เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้อ
ไว้สั่งตัวนี้ล่ะก็ไง
ครับผม
พี่น้องเด้อ
อืมกันไว้
ห้าเอ่อเจ็ดสามสามห้าเจ็ดมันบ่
แม่น
เข้าสามตัวนี่แม่
อืม
อืมอัน
เหมือนกับหนูกับเขา
มันมาตรงกับเขาเจ้า
เออ
เสียงพอดีนะ
โอ้เจ็ดหลายเขียนเจ็ดหาหลายรอบมันส่งให้สิออก
เออ
อืม
เออ
นั่นล่ะ
เจ็ดโอ้มาเขียนหลายแถบ
อันแล้ว
อืม
โอ้เจ็ดหาเขียนทั้งสองเทีย
เออ
สิบ่ลืม
อืมเอาออกคักๆบัตรนี่เออ
อืม ไอ้ออกรวดเลย
ครับผม อืม
ว่าเอฟ
อืม
เออ
ซีเลยนะ
ให้เพิ่นได้แน่แน่เนาะพอเนาะ
อื
ครับ
อืม
ม
คนใดเนี่ย
ครับ
โอ้ถือว่าสามตัวแตกเนาะตาย
เออ
พิจารณา
สามตัว
เข้ากลับสามตัวเนาะ
เอาเด้อผู้ซื้อก็ได้ไว้ตัวเด้อเอาตามความฝัน
เออ อ่า
เป็น
อืมครับ
ก็ฟัน
แนวทาง
อืม
อืม
พ่อให้ฟังเนาะพ่อ
ปล่อยฟังก็ซื้อ
ฝัน
อืม
ฝันของพ่อคน
อืม
ไปหางหนูเข่าสามตัวไหม
อืม
อืม
เข่ากลับสามตัวอีกต่างหาก
เอากลับสามตัวอย่าลืมกลับ
เอออย่าลืมกลับเด้อย่าลืมกลับด้วยคำว่ากลับนี่ครับพี่ครับเอาเอาเอากงดักหนูไป
พ่อไหน
นี่กงเล็กหนูมันละ
เอ่อดักหนูเอาไว้นะครับเนาะแต่ที่จริงแล้วภาษาอีสานเขาเรียกกลับ
เออ หรือว่าน่วงบ่
กลับห้าง หน่วงอีกแบบหนึ่งนี่
ที่
นวงยัง
เออหน่วงนี่เฮ็ดจากใบไผ่
คนละอย่างเนี่ยแมนแมนแมน
ที่ ไม่ใช่น่วง
เออ เออ ไม่ใช่น่วงนะครับ
อันนี้
อันนี้คือกลับ
กับกับมีหลายอย่าง
ครับผม
อ่ะอันเนี้ย
กลับเฮ็ดจากไม้ไผ่ก็มี
แต่ว่าตอนนี้มันว่าเอื้อนเขาเอื้อนโกงเอื้อนเอื้อนกันโกงเกิดเป็นว่าล่ะ
เออกรงดักหนู
ที่เห็นเขาเห็นน้ำขายน้ำตลาดไหม
ครับสี่เหลี่ยมมันนะ
เออ
เป็นเล็ก
อืมอ่าครับผมอืมแต่ว่ามันบัดเข่าสามตัวบ่ดี
สี่เหลี่ยมอ่ะนั่นล่ะ เขาสามตัว
นั่นนะ FC ครับฟังเด้อครับ เข่าสามตัวตัวเน้นๆคือหนึ่งศูนย์สาม
อ่า
อืม
นะครับเนาะ FC ก็ไปกลับเอาอย่าลืมด้วยว่ากลับไหม
อืม
อืม
เออ
ฟังว่ากลับดีๆนะครับ FC ครับอืม
อืม
กลับไปไหนไม่ใช่ไม่ใช่กลับนะกลับตัวเดียวกันครับ ภาษาอีสานเรียกกลับ อืมแต่ภาษาภาคกลางเราเรียกกลับ
เออ
กลับไปกลับมาครับพี่ซีครับผม
เออ
เว่าไปว่าบ้านลิ้นแข็ง
ที่แน่ๆก็ขาตายสามตัว
ค่ะ
ครับผม
คือ
ค่ะไป
อยู่หมดไหมสามตัวไหม
แค่เดียว
เออ
อืม
ตายทั้งสามตัวศูนย์อีกต่างหาก
เออ
นี่ว่าคือว่าเลขที่มาสามตัวนี่บ่ล่ะนี่
เอ้ยสามก็คักพองวดนี้
คิดว่าอยู่
อืม
เออ
เจ้าพอ
คิดว่า
ดีใจหุ่มๆอยู่ติ
ไปแล้วก็สั่งเขาแล้วมันซับไปขายบักแตงกันน่ะ
เออ
ป้าโทษ
อืมบัดนี้เขาเรียกว่าอั่น
อืม
บ่แล้วมาพ่อว่าซั่นว่า
รอก่อนรอก่อนเจ้
แปลเฮียนแปลเฮียนว่าซั่น
ตัดสินใจได้งวดนี้วะเถอะ
เออ
ว่าหาอยู่
เออ ฝันคักปะเนี่ย
ฟันคักฟันนี่
โอ
เขาสาม้ตัวแท้ๆเจ้
อืม
คือว่าสิเข้าสามตัวอยู่
เออ พอเลยกำหนดมาแล้วงวดนี้ก็ต้องเอา กำหนดรับปากกับลูกไว้
ได้มือว่าจะซื้อได้เฒ่าจะซื้อได้ว่าว่า
เออ
เออ
ก็ซื้อบ่เดียวอะ
โอ้
อ่ะขอไว้หลายขอไว้หลายเจ้
เออ
เออเอาความสุขไผความสุขมันเนาะ
เออ ครับผม อืมครับ
ค่ะ
อ่า
ผม อ่า
แต่ว่าเราก็ซื้อมาซื้อตัวแล้ววะ
โอ้เนาะครับเนาะแมนอีเลียนล่ะอืมแต่ว่าตรงกันนี้นี่เจ็ดสามหานี่
อืม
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 พิจารณาเอาพี่น้อง
เออพิจารณาเอานะครับเนาะอืมมักชอบจัดกับ
FC
FC ครับ อันนี้คือความฝันของพวกคนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าให้โชคให้บ้านให้ร่ำให้รวยครับผม
ค่ะสวัสดี
แปดหนึ่งเอาวะนี่
ครับสวัสดี
ค่
แปดหนึ่ง
ครับ
ะ
เนี่ย
ว่าหันมาให้นะพ่อเออ
เออไปหามาหา
คือพอไหว
ครับผม
แปดหนึ่งเอาวะ
ฮะ
เอาเอา
อ่อนเห็นอยู่ต้นไม้ซอง
อืม
เออต้นแสงอยู่ต้นแสง
ซอง
เอออยู่ต้นแสงตัวนั้นเคยออกนี่ตัวนั้นนะ
โลกเลขซองเลขซอง
อืม ไปเอาชุดนั้นก็พอไหวก็มันมาออกเก้าหนึ่งเนาะ
อืมครับ เออ
ได้สิบได้อันได้เก้าได้อันแปดหนึ่งมาออกเก้าหนึ่ง
เออ
เด็กซอง
เออสอง
นี่ครับ
เอามาฝาก
เห็นโดยบังเอิญด้วยครับเลขตัวนี้
แม่นแม่น
อืม เพราะว่าพอกลเพิ่นไปอันย่างไปเนาะครับเนาะ
ไปไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัวไปเห็นโดยบังเอิญ
อืม
ต้นแสงตัวนี้เคยให้ถือ
ว่า
ผู้ใดผ่านไปวัดนั่นก็
ว่าบ่มาคนหัวโลก
อืม
ชุดนั้นเขาไปอั่นไปเอาหินแล้ว
อืม ครับ
สองงวดติดแล้วเขาได้เนาะ
นั่น เห็นบ่
คือซองที่ละ
อืม
ครับผม
จะเขาได้เอาหินใส่ทางอ่ะ
เออ
ให้เฮงปังๆครับผม
ค่ะ
อืม
สำหรับ
เอาขอ
ครับ
แนวทางของ
ให้เฮงขอให้
ผม
พ่อกล
รวย
อ่าร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
เออว่า
อ่ะก็เอาไปเอามาเรื่อยๆจ้า
อ่าหวัดดีอีกครั้งครับผม
อ่าครับผมเนาะ
อืมอืม
รวยรวยรวยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ